พี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมนะครับพบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ผม อ่า ออกเที่ยวช่วงเย็นนะครับพอดีเสร็จงานไวมาวันนี้นะครับ ก็มาเที่ยวบ้านคนรู้จักกันนะครับบ้านญาติกันนี่แหละนะครับ ก็ว่าจะกลับแล้วนะครับพอดีนะครับบังเอิญนะครับผม ได้ยินนกคูอ่างนะครับผมคูสองชุดนะ มันคูชุดละสามคำเนี่ยมันเป็นอ่างทั้งทั้งสามเลยแล้วก็สองชุดเลยนะครับ อ่างอ่างทั้งสามคำนะครับและอีกชุดหนึ่งก็สามคำเลยอย่างเงี้ย ผมได้ยินก็เลยไปกลับไปเอานกต่อนะครับวันนี้เอาเจ้าเสน่ห์ริมปิงนะครับผมออกมาไล่เรื้อนะครับก็คือผมเห็นมัน คูกันอยู่บนต้นเนี่ยต้นเพกาเนี่ย นะ บักติดไม้เนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยว ผมกะว่าจะเอาใส่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มันเสียงออกเยอะกลางๆนะกลางๆทุ้มๆหน่อย ตัวนี้หรือเปล่าตัวที่เรียกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยน่าจะเอาใส่หัวเสาตรงนี้หรือเปล่าน่าจะดีนะ นี่นกเอี้ยงนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยตรงที่เรียกนี่เปล่าหรือไง มันมันคูนี่แล้วก็บินลงไปเนาะ เนี่ยผมจะใส่เนี่ยนี่ ที่ไอ้ต้นเพกาไอ้ต้นไอ้ไอ้เสาไฟฟ้าตรงหัวเสาเนี่ยน่าจะโอเคแต่ต้องดูก่อนว่าจะเดินเข้าไปใส่ขึ้นไปงี้ได้หรือเปล่านะ โอเคนะพี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรา ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับถ้าไม่ตรงนั้นก็บนต้นหรือเปล่าหรือยังไงนี่แหละ เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับผมสักครู่เดียวครับ ที่ไหนนก ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับพบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าเสน่ห์ริมปิงแล้วก็เจ้าลักกี้นะครับเป็นนกฝึกนะครับผมก็ ฝึกแล้วแต่ว่าอายุโกงไม่ได้นะครับวันนี้ทำหน้าที่จำเป็นนะครับก็คือเป็นนกกระโจมนะครับเป็นหุ่นเชิดนะครับ นี่นะครับผมใส่ไว้ตรงนี้เนี่ย นี่นะครับเพราะว่าวันนั้นเอาเจ้าเสน่ห์ริมปิงมาเคาะสนิมนะครับก็เจอนกคูอ่างนะครับแต่ว่ารู้พะเนียดนะครับไม่ยอมเข้า คอนนะครับไม่ไม่ยอมโดดคอนนะครับ ขันอยู่บนต้นเพกานะครับแล้วก็ผมใส่พะเนียดไปตรงนี้นะฮะก็ไม่ไม่ยอมมาเข้าคือเข้าร่วมนะครับแต่ว่าไม่ยอมโดดคอนเนาะตอนนี้ก็ใส่ เจ้าลักกี้ไว้นี่นะครับแล้วก็ปักคุณนะครับเดี๋ยวเรา ลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยวจะเอาเจ้าเสน่ห์ริมปิงดึงอยู่ข้างบนนะครับลองลองดูนะครับ เผื่อจะได้ตัวนะครับ นี่ยังไม่ได้ขึ้นเจ้าเสน่ห์ริมปิงครับ นี่นะครับมุมกล้องก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับจะได้ตัวไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คารมนะครับ เสียงใหญ่ พลาดไปแล้วนะครับ พลาดคูอ่างที่อยู่ข้างบนนะครับ คูกันนานพอสมควรนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆครับ ตัวคูอ่างมันก็ลงมาอยู่นะครับ หมายถึงว่าลงมาที่ต้นเพกานะครับ ที่ผมขึ้นเจ้าเสน่ห์ริมปิงไว้นะครับ แต่มันไม่ยอมลงมาหากระโจมนะครับ แต่ตัวคารมอีกตัวมาติดนะครับ โอ้โห ก็ดีใจมากๆนะครับ แต่เสียดายที่ตัวคูอ่างมันไม่ลงมา เดี๋ยวแต่ลองลองดูอีกสักแป๊บนะฮะ นี่นี่นี่ นี่แหละครับ คูคูเก่งมากๆตัวนี้ นี่แหละเป็นนกเลี้ยงอีกตัวนะครับ ได้นกเลี้ยงอีกตัว นี่ครับ มาดูโฉมหน้านะครับ ค่าตา เนี่ย โอ้ย เนี่ยครับ ตัวใหญ่นะครับ บึ้มเลยนะครับ ตามที่เห็นในพะเนียดนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าเสน่ห์ริมปิงขึ้นอีก ทีนึง เพื่อที่จะดึงไอตัวอ่างลงมานะครับ มันจะมาไม่มาเดี๋ยวเราดูกันนะครับ เสียเวลาปักคลุนนะครับ นานพอสมควรนะครับ ตัวนี้นี่ ถือว่าไม่ผิดหวังแล้วครับ ได้นกเลี้ยงอีกตัวหนึ่งครับผม คูมากคูและมีคารมด้วยนะครับ ขันโยนกุกเดียวนะครับ เสียงเสียงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูรายละเอียดครับ นี่นะครับพี่เพื่อนๆครับ ต้องบอกว่าเป็นนกที่โคตรใหญ่นะครับ โคตรใหญ่ ก็คือใหญ่มากๆนะครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ ผมว่า นานๆทีจะเจอสักตัวหนึ่งนะครับ นกที่ว่าตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ โอ้ยแข้งกำไรตลอดเลยนะครับ แข้งกำไรตลอดเลยนะครับ ดูสิครับ เหมือนว่ามีเสี้ยนสอด้วยนะตัวนี้ โอ้ย ตัวใหญ่มากๆครับ อุ้ยอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ รบกันนานพอสมควรนั่นได้ประมาณสักสิบนาที จังหวะที่รบกับนกต่อนะครับ ข้างบนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดอ่าจะมีช็อตที่ผมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายไว้นะครับ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายไว้นะครับแต่ครูอ่างไม่ลงนะครับ อือ เส้นสอมีบางๆนะครับ ไม่พิการเนาะแต่เรื่องผู้เมียนี่ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับผู้แน่นอนนะครับตัวนี้ ใจมากนะครับโอเคครับผม สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ